มาแล้วที่เราสั่ง ราเมงราเมง เดี๋ยวให้ดู ข้างหลังก็เป็นครัว ชามใหญ่มาก เขากินไม่กี่นาทีไอ้นี่กินหมดนี่คงเป็นครึ่งชั่วโมง มีเห็ดหูหนู มีเต้าหู้ มีหอม มีไข่ มีกะหล่ำ แล้วก็ มีถั่วงอก แล้วก็มีพริกเผา อันนี้เขาบอกว่า ครึ่งหนึ่งที่ออเดอร์นั่นเนี่ย ชามเนี้ย ปกติ ไซส์ของเขาจะใหญ่กว่านี้อันนี้คือครึ่งหนึ่งแล้วนะที่ออเดอร์ให้ว่า
いいんですか？
เขากินเขาต้องสูบแบบฮุบฮุบฮุบกันอย่างนี้ใช่ไหมแบบ อย่างนี้ใช่ไหมเรากินไม่เป็นเรากลัวติดคอ เขาต้องแบบสูบเส้นทั้งหมด กินไม่เป็น ประมาณนี้ใช่ไหม มันเป็นอยู่สายตา เดี๋ยวเอาไปทำขายที่บ้านดีกว่าไหมเนี่ย พริกเผาน่าจะเป็นกิมจิ พริกเผากิมจิเหรอไม่มีไม่ใช่กิมจิหรอกมั้ง อย่างนี้แหละเราไม่ชอบกินราเมงเพราะว่าเรากินได้น้อย กว่าชามหนึ่งจะหมดเป็นกะละมังเลย เล็กสำหรับเขา แต่ใหญ่สำหรับเรา <laughs> ต้องให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนาะเอ้ย อิ่ม <laughs> อิ่มแล้ว กินแล้ว ส่วนผสมของเขานะจะมีเห็ดหูหนู ไข่ หอมหอย ต้นหอม ผักกะหล่ำ ถั่วงอก พริกเผา น่าจะประมาณนี้แหละ ลองไปทำขายดู นะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ แล้วก็หมูชิ้น โอ้เธอกินไม่หมด ส่วนผสมนะ มีหมู มีเต้าหู้ มีเห็ดหูหนู มีกะหล่ำ มีต้นหอม หัวหอมใหญ่ แล้วพริกเผา ถั่วงอก ไข่ ไข่นี่คือแล้วแต่ว่าจะออเดอร์ไหม บ๊ายบาย กินอิ่มแล้วกินหมดแล้ว มีคนช่วยกิน <laughs> กินคนเดียวไม่หมดค่ะ บ๊ายบาย